สวัสดีครับทุกท่าน ไทอุดรมาแล้วเด้อ นี่ เมื่อวานเราไปใส่กุ้งไว้ เช้ามาพี่โถก็อยู่นู่นนะ พี่โถมานอนเฝ้ากุ้งเด้อ ตรงนั้นนะเห็นไหม นี่พี่โถเรามานอนเฝ้ากุ้ง เพราะว่าพี่เพชรใส่กุ้งไว้เมื่อวานนะเห็นปะ นี่เห็นไหม นี่ใส่กุ้งไว้ในน้ำนี่เห็นปะนี่ นี่ บ่รู้ว่าสิได้บ่ มื้อนี้เฮามายามเบิ่ง ยามมื้อเช้า มื้อวานใส่ไว้ยามมื้อคืน ตอนเช้ายังมายามเบิ่ง นี่เห็นปะ ก็อยู่แนวนี้ ปั๊มปั๊มปั๊ม เดี๋ยวพี่เพชรจะยามกันเด้อ ได้บ่ ไป ได้จักตัวบ่ ได้บ่ได้ ได้บ่ได้ ปั๊มปั๊มปั๊ม ว้าบ เตี้ย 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 ปลาเพียบเลย เอ๊ะ ได้อยู่ นั่นเห็นปะ กุ้งก็มี ปลา กุ้งตัวบักใหญ่ กุ้งก็มี ปูก็มีเด้อนะ โอ้ ได้ขั่วหน่อยนึงเด้อ เอ๊ะ สำเร็จ สำเร็จ เดี๋ยวพี่เพชรแกะเชือกกันเด้อ มัดไว้ดีแท้ อึบ นี่ เห็นบ่ ในที่สุด เราก็ได้อยู่เด้อกุ้งนะ ขึ้นมาดีกว่า วับ เห็นไหม นี่ ได้อยู่เด้อ เห็นบ่ โอ้ ได้ขั่วย้อนอยู่ตัวเนี่ย เห็นไหม กุ้งก็มี ปลาซิวก็มี ปลากุ้งมีแต่ตัวใหญ่ด้วยเนี่ย เห็นบ่พุ่นน่ะ ได้ขั่วน้อยเยอะ เห็นบ่พุ่นน่ะ มันเยอะ ได้เยอะ ได้เยอะ โอ้ย ปลาซิวข่อยตก โอ้ ตกแล้ว ตกแล้ว สองตัว มัดว่าแน่นบางเนี่ย ไปเพิ่นลงน้ำซะไป ไปลงน้ำเด้อ โอ้ แสดงว่าเพิ่นสิออกหลายอยู่คันว่าเพิ่น เพราะว่าหม่องนี้มันเป็นฮูมัดบ่แน่นเมื่อคืน เห็นปะ นี่ พวกไหนเห็นไหม นั่น ได้หมกเนาะ โอเค เย้ สำเร็จภารกิจเรา นี่ วันนี้ก็ตอนเช้าเด้อ ฟ้าก็มืดตึ๊บจังสิละ บรรยากาศ ฝนสิมา ขอบคุณพี่ๆ ทุกท่านนะครับ ที่ชมคลิปชมโฆษณาให้พี่นัทกับพี่เพชรเด้อ มื้อนี้เฮาได้กินหมกปลาแล้วมื้อนี้ ใบตองก็มี ผักอีตู่บ่มี เฮาใส่ผักกะแยงเอา เห็นบ่ นี่ ขอบคุณพี่ๆ ทุกท่านเด้อ ตอนนี้พี่โถก็อยู่นู่น วิ่งไปนู่นแล้ว ตอนนี้เป็นสัตว์อยู่ติดผู้สาว นู่นไปนู่นแล้ว โอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วเด้อ